สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ งวดประจำวัน พุธนะคะที่สองนะคะ ซึ่งเป็นวันโกนนะคะ ทุกคนเป็นวันโกนเด้อค่ะ คลิปนี้นะคะผิดพลาดตรงไหนนะคะ แอดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณต้นคลิปเลยนะคะ ทุกคนอ่าหลังรัฐบาลไทยออกนะคะ อาการมันก็จะอึนๆมึนๆงงๆนะคะ เออๆหน่อยนะคะ แนวทางตัวไหนไม่ได้นะคะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อจังว่ากันค่ะ <laughs> ผ่านพ้นคืนนี้ให้ไปได้ก่อนนะคะ ผ่านพ้นคืนนี้ไปก่อนค่ะ จังว่ากันค่ะ ก็มาทำแนวทางให้ทุกคนก่อนนะคะทำไปด้วยงงไปด้วยเออไปด้วยนะคะอาดีใจกับทุกท่านที่ได้นะคะ เป็นจังไดเนาะตำไทยแสบบ่โอ้ยแอดบ่แสบดอกแอดบ่มักมันหวานค่ะ <laughs> นี่บ่พ้นปลาแดกคือเก่าค่ะ กลับมาตำลาวเหมือนเดิมนะคะตำไทยของเราก็เข้าเนื้อเข้าหนังไปนะคะ เจ็บจุกกันไปเป็นแถวนะคะ ดีใจด้วยกับท่านที่ได้นะคะ ใครที่โชคดีนะคะ แอดก็ดีใจด้วยนะคะ <sighs> สู้ๆนะคะ ทุกคนสู้ๆแอดก็เป็นกำลังใจให้นะคะะก่อนที่เราจะไปนะคะ เราก็มาดูกันก่อนนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางเนาะ แนวทางจักอีหยังเป็นอีหยังเนี่ยล่ะค่ะเออสร้างมันเถอะค่ะอย่าสิว่ากันเด้อคลิปนี้นะคะ วันนี้วันโกนนะคะ วันโกนงวดล่าสุดนะคะ มันออกสองสองแปดมันจะออกตัวเดิมไหมคะสองสองแปดแปดแปดสองอะไรนั่นบอก อ่าไม่แน่นะคะสามสองเห็นไหมนะสามสองมีสิทธิ์ไหมคะนะคะ วันโกนไม่แน่อาจจะมานะคะหนึ่งเดินน้อยค่ะ วันจะเอ้ยวันพุธนะคะ วันพุธหนึ่งเดินน้อยมากๆเลยนะคะ เอาดูเป็นสถิติกันไปนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะแปดเดินดีนะคะสองเดินดีนะคะ วันพุธตามสถิติเลยนะคะสามก็เดินดีเก้าก็เดินดีนะคะ แต่ว่าเก้าหายไปนานแล้วนะคะ หายจนลืมไปแล้วนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยที่เดินนำโด่งเพื่อนเลยก็คือแปดนะคะ ที่ยังไม่เดินเลยก็คือหนึ่งคือสี่นะคะ อาจจะมางวดนี้ก็ได้นะคะ ที่เหลือก็ ไปกันแล้วนะคะนำหน้าเพื่อนไปแล้วอย่างละหนึ่งค่ะ อย่างละหนึ่งนะคะ มีแปดไปสองนะคะ มีแปดนำหน้าเพื่อนไปสองนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยกับแนวทางนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ ก็หลุดสี่งวดติดนะคะสี่งวดติดนะคะ นางจึ้งนางทำถึงมากเลยนะคะ เอาบอลพอสิบงวดดอกจ้ามักกะจัดไปโหลดค่ะไพ่มักสูตรได้กะอัดไปเลยนะคะ ช่องของแอดนะคะ มีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางเอาแคปเลยนะคะ เอ่อสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมสูตรสมัยเป็นสาวตั้งแต่ทำช่องใหม่ๆนู่นค่ะ สายรูดนะคะสำหรับสายรูดนะคะ ทุกคนสำหรับสายรูดเนาะ รูดบนล่างเลยนะคะ มากกะจัดรูดค่ะ จึ้งมากนะคะ หลุดสีงวดติดแล้วนะคะ จึ้งทุกสูตรนะคะ เอานี่นะคะสองสามค่ะงวดนี้ให้ไปที่สองสามนะคะ ให้ไปที่สองสามเด้อทุกคนนี่สองสามค่ะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะโอ้ยขอให้หมานทุกท่านได้ ไปตัวไหนก็ขอให้โชคดีเป็นจังไดเนาะถือหวยกันอยู่บ่จ้ะ เธอกินแอดวะตินะสู้ๆค่ะโอ้ยนักรบย่อมมีบาดแผลเอาอย่าสิไปย่านมันนะ นักรบย่อมมีบาดแผลโอ้หกสองนะคะหกสองหกสามสองห้านะคะลาวพัฒนาหกสองห้ามันมาหกสองสี่เนาะ เอานี่นะคะเป็นจังไดกันเนาะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะไปกันต่อเลยกับเลขดับนะคะแต่เราจะมีรวมดับให้อยู่นะคะเราจะมีรวมดับให้นะคะทุกคนเนาะ เอานี่นะคะทุกคนรวมดับของเราเอาดับนะคะดับหลักเอ่อหน่วยบนนะคะหน่วยบนให้ไปที่เจ็ดหกนะคะ หน่วยบนให้ไปที่ดับเจ็ดหกนะคะเสียงดังฟังชัดไหมเนาะนะคะแอดก็เฮงยานแต่ไม่หลุดออกจากปากจ้ะ นี่เลยนะคะมาหมานมาเฮงมาปังด้วยกันนะคะสู้ๆไปด้วยกันไปกันอย่างมีสตินะคะทุกคนทุกตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดคนทำก็อยากให้สูตรเข้านะคะโอ้คนไปก็อยากเข้าเหมือนกันอยากได้เหมือนกันนะคะโอ้มีแต่คนอยากได้โชคได้ลาภได้ความหมานความเฮงความปังเนาะทุกคนเนาะ อ่าขอให้ปังค่ะขอให้ปังนะคะวันพุธนี้นะคะให้ได้ทุนรัฐบาลไทยคืนกันนะคะเจ้ามันก็สวยทุกตัวเนาะ ตอนหวยยังไม่ออกสวยทุกตัวนะคะ หลังหวยออกแล้วเฮ็ดเซเวอยู่แบบนี้ คือแอด <laughs> ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้ววะ อ้าวสองสามเนาะ เอาอย่างน้อยมันก็สองสี่มันก็ยังมีสองสี่ <laughs> สู้ๆนะคะทุกคนเจ็ดหกนะคะสู้กันต่อเราไปเอานูนไปเอาตำไทยผุน เอฟ ซี ว่าจังแสบนะคะ ไปเอาตำไทยนะคะเอาของอาจารย์ปัญญาตัว นี้นะคะทุกคนนี่เลยนะคะดับสิบบนให้วิธีดับศูนย์นะคะดับสิบบนให้วิธีดับศูนย์เดี๋ยวเรารวมดับให้นะคะเดี๋ยวเรารวมรวมดับให้ เอฟ ซี นะคะ เอาแคปเลยนะคะทุกคนแคปเลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ปัญญานะคะโอ้ยเอสก็ว่าอยู่หนึ่งเก้ามันอยู่ที่ไหนวะ หนึ่งเก้าอยู่นี่นะคะหนึ่งเก้าอยู่ใน ของอาจารย์ปัญญาเอสก็ว่าอยู่เอสคุ้นๆเหมือนอาจารย์ให้หนึ่งเก้านะคะ จำผิดอัน นี่นะคะไปกันต่อเลยนะคะกับดับหลักร้อยนะคะดับหลักร้อยของเราเนาะที่แรกแอดให้หนึ่งตัวนะคะดับหลักร้อยเก้าหกค่ะดับหลักร้อยเก้าหกนะคะขอให้ดับอยู่นะคะ ดับสิบนะคะดับสิบสูตร เอฟ ซี นะคะอันตรายค่ะดับสิบนะคะระวังหน่อยเด้อดับสิบระวังหลุดค่ะ ดับสิบนะคะดับสิบบนเอ้ยดับสิบล่างของสูตร เอฟ ซี นะคะอันตราย อันตรายค่ะน่ากลัวอยู่นะคะงวดนี้นะคะกลัวจะเอาไม่อยู่นะคะ เอาเก้าหกค่ะดับหลักร้อยเก้าหกค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะไปกันต่อเลยกับดับ ดับสิบ ดับสิบล่างนะคะดับสิบล่างนะคะสูตร เอฟ ซี นะคะสูตร เอฟ ซี อยากจะอันตรายอยู่นะคะ เพราะว่าแอดรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าอาจจะดับอยู่ก็ได้นะคะอาจจะดับอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวเด่นของแอดเนาะมันเป็นตัวเด่นนะคะ มันเป็นตัวเด่นนะคะมีสิทธิ์มีโอแอดยันหลุดเด้ <laughs> อยากให้หลุด อยากอยากให้สามอยากได้สามสองสองสามบ่ เอานี่แหละค่ะทุกคนนะคะ ให้ไปที่แปด แปดสามนะคะ ระวังสามหน่อยนะคะ สามมันกำลังเดินนะคะ ก็กลัวหลุดเนาะ แต่ถ้ายังไงก็ลองดูค่ะ เอาของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญาวันโกนนะคะ อาจารย์ให้ไปที่หนึ่งสองนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะ สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะ หนึ่งแปดนะคะ แล้วก็สองแปดนะคะ อาจารย์เน้นนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะ ทุกคน หนึ่งแปด แล้วก็สองแปดนะคะ เน้นมากๆนะคะ เน้นมากๆเลยคือห้าหนึ่งแปด อาจารย์บอกว่าเน้นมากๆเลยนะคะ เน้นค่ะ เน้น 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 เอาสามตัวบนนะคะ อาจารย์ให้ สี่หนึ่งแปด สี่สองแปด ห้าหนึ่งแปด ห้าสองแปด นะคะ วินนะคะ อันนี้วินแอดทำให้เองนะคะ แอดเอาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของอาจารย์นะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตอาจารย์นะคะ เอาทั้งหมดทั้งมวลมา มาทำเป็นวินให้ เอฟ ซี นะคะ ทำเป็นวินให้เผื่อ เอฟ ซี อยากจับเองนะคะ อ่า คอยนี่ละเฮ็ดเอง อาจารย์ไม่ได้ให้นะคะ แอดเสนอเองค่ะ <laughs> ขอ ขออนุญาตนะคะ มาก มากจับวิน เวลาแอดจับแล้วก็ไม่เข้าเนาะ ปัญหาค่ะ ปัญหาโลกแตกหกกับเก้า ใครมีพื้นที่เหลือก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ เอาของเจ้าแม่ละแอดว่าสันลืมค่ะ ลืมบอกลืมแจ้ง เอฟ ซี นะคะ ของเจ้าแม่ยังไม่มานะคะ ของเจ้าแม่ยังไม่มาเงียบกริบอยู่ค่ะ ยังไม่มานะคะ ยังไม่ได้ทักบอกอะไรเลยนะคะ แต่แอดก็สรุปแล้วนะคะ ถ้ารอกว่านี้มันก็จะค่ำนะคะ เดี๋ยวของนางมาลงให้ทีหลังแล้วกันเนาะ เพราะว่าแอดก็รออยู่เช่นเดียวกันนะคะ สูตรแอดก็ยังไปไหนไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ารอบนของนางนะคะ แอดก็รอเช่นเดียวกันค่ะ ทุกคนอาแคปเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ไม่ใช่ไม่รอนะคะ แอดก็รอเหมือนกันค่ะ ข่อยกระทาคือกัน สูตรร้านนะคะ รอข่อยก็รอคือกันค่ะ เดี๋ยวมานะคะ มา มาตอนไหนแล้ว เงียบมิดซีรีอยู่ เอ้า ติ๊กผิดอันค่ะ ตาลาย ตาลายติ๊กผิดค่ะ ตารางก็ได้ คุณได้เพิ่นเฮ็ดตาราง น่ารักจุมุจิมิจังเลยนะคะ อ่า ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ ค่อยๆทยอยไปเนาะ ทยอยไปเลยนะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะ แคปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามีรวมดับอยู่นะคะ ตารางนะคะ ตำลาวนะคะ ตารางของเรานะคะ วันพุธนะคะ วันพุธวันโกนนะคะ สูตรตารางวันพุธนะคะ เด่นกำลังวันของทางช่องนะคะ ปุ๋ยพารวยผุนได้เพิ่น บายปุ๋ยผุนได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ค่ะ เด่นเรานะคะ อยากจะหลายตัวหน่อยนะคะ สากกระเบือยันเรือรบนะคะ สามตัวเอาไม่อยู่ เอาสี่โตไปเลย ห้าตัวไปเลยนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ งวดนี้ให้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ค่ะ เด่นค่ะ เด่นแอด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เด่นแอดขึ้นสูงค่ะ วันนี้นะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สอง ขออยู่ใส่ละ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ค่ะ หวยไม่ใช่มันจะออกเลขรัฐบาลไทยป่ะคะ เลขรัฐบาลไทยมาออกอยู่นี่ แต่ แต่ว่าในตารางแอดไม่มีสี่กับไม่มีห้านะคะ ในตารางไม่มีสี่มีห้าค่ะ ไปไม่ถึง ไปไม่ถึงนะคะแอดไปไม่ถึงอ่ะตารางแล้วนะแคปแล้วเนาะ เอฟ ซี แคปแล้วนะคะ มาดูสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวเสียวทั้งซอยนะคะ สูตรเม็ดเดียวเสียวทั้งซอยค่ะ ทุกคนนี่นะคะตำลาวเม็ดเดียวนะคะ หลุดยับเยินค่ะงวดนี้ให้ไปที่สองนะคะสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้านะคะเอ่องบน้อยสองสามสองหนึ่งนะคะสามตัวนะคะหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามค่ะอ่าตามนี้เลยนะคะ จึ้งมากๆค่ะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีกันเอ้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนาะสองนะคะสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้านะคะ งบน้อยสองสามสองหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามแล้วก็แปดหนึ่งสองสามค่ะทุกคน งบน้อยแคปเลยนะคะ นี่คือสถิติของเรานะคะ สถิติงบน้อยนะคะ สถิติงบน้อยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ สถิติงบน้อยเนาะเอาเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ชุดล่างนะคะ ฟันแหลกลานแล้วนะคะ ฟันค่ะฟัน เลขดงเลขดับนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ เดี๋ยวรอของสูตรร้านมาตัดอีกรอบหนึ่งนะคะ หลักร้อยยังยังไม่มีอะไรมาทั้งสิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าของร้านมาแล้วแอดรีบลงให้นะคะเพราะแอดก็รอเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าสูตรมันไปไม่ได้ค่ะ <laughs> บ่อยากคิดคนใหม่ได้จ้ะเอานี่นะคะ แคปเลยนะคะงบอันนี้เม็ดเดียวเนาะแอดก็ลงไปแล้วนะคะ ลงอันนี้คลิปไปแล้วเนาะเม็ดเดียวเสียวทั้งคืน สู้ๆค่ะ แอดก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ปลอบใจตัวเองก่อนนะคะ อัดคลิปนี้เสร็จก็จะไปกินข้าวกินน้ำเนาะมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์นะคะ ไปตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เนาะมาดูกันเลยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ งวดนี้นะคะ หลักร้อยชุดเต็มนะคะ จะกอดคอกันมาอีกไหม ถ้ากอดคอกันมาก็คงเป็นเก้าหนึ่งแล้วล่ะค่ะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองค่ะทุกคนนะคะ หลักร้อยของเรานะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ ตัวประกบชนนะคะ ตัวประกบชนเอามาชนกันแล้ว งวดนี้เด่นเยอะค่ะแปดเก้าหนึ่งสองสามค่ะ แปลกมากนะคะ เลขแปด แปดเก้าหนึ่งสองสามนะคะ เลขแปดเก้าหนึ่งสองสามค่ะ ชนกันอยู่ที่แปดเก้าหนึ่งสองสามแอดเอาขึ้นเด่นเลยนะคะ เป็นแปดเก้าหนึ่งสองสามนะคะ เน้นไปสี่ตัวเลยนะคะ งวดนี้แปดหนึ่งสองสามนะคะ รอของหลานอยู่นะคะ รอของหลานมาดูว่าตัดออกมาแล้วจะเหลือตัวไหนจะได้ตัวไหนนะคะ รอของหลานมาตัดก่อนนะคะ รอของหลานมาตัดก่อนค่ะ รอของหลานมาหนึ่งร้อยสูตรหลานนะคะร้อยสูตรหลานยังไม่มานะคะ มีแต่สูตรแอดนะคะ งวดก่อนก็เข้าไปที่หกนะคะ ชนหลานที่สองห้าหกนะคะ มันมาห้าหกล่างเลยเนาะเออขอให้ชนกันอีกนะคะ ขอให้ชนกันอีกค่ะทุกคนเอาแคปเลยนะคะ หลักร้อยค่ะแคปเลยนะคะ หลักร้อยตอนนี้เราแอดก็เน้นไปให้ที่แปดหนึ่งสองสามแล้วนะคะทำไมไม่รอของหลานก่อนแอดเอาเน้นไว้ก่อนเลยสี่โตค่ะ ของหลานมาก็เน้นของเน้นของเน้นอีกบอกเอาเผื่อชนกันแล้ว อ่าชนกันงวดก่อนชนกันสามตัวก็มาหกน้องงวดนี้ก็ขอให้ชนกันแล้วเข้าอีกนะคะ รอดูค่ะ เพราะว่ายังไม่มาแอดก็เลยยังไม่รู้ก็เน้นไปก่อนละค่ะ ให้แปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งสองสามนะคะ เอาเก้าไปไหนแอดนะคะ เอาเก้ามันยังไม่ทันเดินที่แอดก็เลยตัดออกนะคะ เอาถ้าของหลานมีก็ใส่เข้าไปใหม่แล้ว รอดูค่ะจะชนหลานตัวไหนนะคะ แต่ว่าถ้าชนตัวนี้แอดได้ห้าตัวเลยนะคะ ถ้าชนสูตรนี้นะคะเอาพอเราได้ล่างแล้วนะคะ พอเราได้ล่างมาแล้วนะคะสองตัวล่างนะคะ มาดูนะคะ ชุดสองตัวล่างนะคะ ล่างเท่านั้นนะคะ งวดก่อนเข้าห้าหกตรงๆนะคะ แต้มหนึ่งนะคะ เข้าห้าหกตรงๆ แต้มหนึ่งนะคะ เออ มีแต่แต้มตัวนี้มาสูตรหลานนะคะ แต้มล่าง แต่บนยังไม่มาค่ะ รออยู่นะคะ สูตรหลานแต้มล่าง เอานี่นะคะ แคปเนี่ยสิบล่างนะคะห้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะคะศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามนะคะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามนะคะสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามนะคะสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะคะ ตัวที่มันติดดับก็อาจจะมาเป็นตัวกลับก็ได้นะคะ แต้มหลานนะคะ ไอ้แต้มหลานตัวล่างนี่นางให้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเด้ แต้มหลานตัวล่างเนี่ยนะคะ แต่ว่าสูตรนางยังไม่มานะคะ แต้มละแต้มล่างนางให้แล้วนะคะ เพราะว่าแอดเอามาคิดนะคะ เพราะว่าแอดเริ่มทำสูตรตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เริ่มทำสูตรตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เอามาคิดเอามาเก็งกันนะคะ โอ้ยล่างมันไปจริงๆด้วยเฮ้ยเก้าหนึ่งนะคะโอ้ยถ้าตัวนี้ไปล่างเนาะเก้าหนึ่งตรงๆแต้มศูนย์เลยนะรัฐบาลไทยนะคะ แต้มนะคะสองสามเอ่อเก้าศูนย์ห้าหกนะคะสองสามเก้าศูนย์ห้าหกนะคะ นี่นะคะแอดก็เน้นให้ไปที่นะคะสองหนึ่งเอ่อแปดหนึ่งสองสามนะคะ เดี๋ยวรอของหลานมาอีกทีนะคะ รอของหลานมาอีกทีว่าจะชนกันตัวไหนนะคะ เราก็ค่อยเน้นล่างไปนะคะ ค่อยเน้นล่างตัดล่างออกอีกนะคะ จะมีตัวไหนชนนะคะอ่าเราก็ตัดแต้มนางค่ะสองสามเก้าศูนย์ห้าหกนะคะ ตอนนี้ก็จะได้ห้าแปดได้หนึ่งแปดเอ้าห้าแปดอาจจะมานี่ก็ได้นะคะ ไม่แน่ได้หาแปดเนาะดังไทยจะมาออกลาวพัฒนานะคะห้าแปดหนึ่งแปดนะคะห้าแปดหนึ่งแปดห้าแปดหนึ่งแปดเอ่อสองแปดสี่แปดนะคะ ทุกคนห้าหนึ่ง โอ้ห้าแปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดนะคะห้าหนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งนะคะสองหนึ่งนะคะสี่หนึ่งนะคะ แล้วก็สองสามสามสองนะคะสามสามนี่แต้มหกมีนะสามสามนะคะศูนย์สามนะคะ ศูนย์สองหนึ่งสองโอ้ยมีอยู่แค่นี้เองนะคะเดี๋ยวรอดูของหลานนะคะชนกันตัวไหนนะคะแอดก็จะเอามาเน้นให้อีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะก่อนในนี่แน่นอนนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่านางจะให้ตอนไหนนะคะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่ามาดูนะคะมาดูอ่า ล่างแล้วนะ ล่างแล้วนะคะล่างแล้วก็จะเป็นบนนะคะล่างแล้วก็จะเป็นบนนะคะนี่ทุกคนนะคะมาดูชุดสองตัวบนค่ะยังตัดอะไรไม่ได้เลยนะคะเพราะแอดยังไม่มีเด่นหลานค่ะต้องรอเด่นบนหลานก่อนนะคะแอดใช้เด่นบนหลานตัดนะคะค่อยเอามาตัดแต้มอีกทีนะคะ อาสิบบนแอดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะหน่วยบนนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะประกบคู่จับคู่เลยนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะคะสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสองนะคะสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองนะคะสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองนะคะห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองนะคะหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองนะคะ ดับสิบบนนะคะให้ไปที่ศูนย์เก้าดับหน่วยบนนะคะเจ็ดหกนะคะแต้มนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะอันนี้คือแต้มของแอดนะคะงวดก่อนนี่เข้าเจ็ดสามตรงๆเช่นเดียวกันนะคะเข้าที่แต้มศูนย์นะคะ อาแคปค่ะชุดบนนะคะเอาไปตัดกันดูก่อนนะคะแอดตอนนี้มันติดดับอยู่แค่ อ้าว อะแล้วแอดติ๊กทำไมคะ หน่วยนะคะโอ้หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยมันติดดับเจ็ดโอ้ยแอดก็งงอยู่ หลักหน่วยนะคะติดดับเจ็ดนะคะเอาขออภัยเด้อหลัง รัฐบาลไทยออกมันก็จะเออเออหน่อยนะคะหลงหลงหลักหลงหน่วยเลยนะคะ เออข่อยก็ว่าอยู่ข่อยคือติดเจ็ดอันอันนี้นะคะเดี๋ยวรอของร้านมาก่อนนะคะค่อยตัดอันนี้แล้วค่อยตัดแต้มนะคะตัดเด่นล้านนะคะตัดเด่นล้านแล้วจะเอามาตัดแต้มอีกทีนะคะเด่นบนล้านนะคะตอนนี้เฮดซีเวอยู่ค่ะ แล้วสามตัวก็ไปไม่ได้นะคะสามตัวไปไม่ได้เลยนะคะไอแคปก่อนนะคะสองตัวเอาไปตัดกันดูก่อนนะคะ ถูกแน่นอนค่ะชุดนี้เข้าดีนะคะเดี๋ยวแอจะเอาสูตรนี้นะคะไปทำเอ่อรัฐบาลไทยเจอแน่ สูตรนี้เนี่ย เข้าดีค่ะแล้วเราก็หาเลือกตัดเอานะคะทุกคนเดี๋ยวมันเจอแอด อ่ะไปกันต่อเลยนะคะทุกคนไปกันต่อเลยเนาะกับเอ่อ สามตัวนี้ยังไม่ได้ค่ะสามตัวนี้ยังจับไม่ได้เลยนะคะ ว่ามียังให้เบิ่งเลยค่ะสามตัวนะคะ แต้มคอยกระทาอยู่คอยทาเมื่อสุยางตอนนี้รอแต้มรอตัวเด่นของร้านรอสูตรร้านนะคะเพราะว่ามันใช้โยงกันนะคะทุกคน สูตรแอดกับสูตรร้านนะคะแอดใช้สูตรร้านมาโยงด้วยนะคะมันก็เลยนี่นะคะ ชุดสาม <laughs> ชุดสามตัวบนชุดเน้นนะคะยังไม่มีอะไรเลยค่ะมีแต่หลักร้อยแล้วก็แต้มสามตัวก็รออยู่นะคะเอามันไปไม่ได้แล้วแอดยังไม่ได้ตัดสองตัวเลยนะคะคอยไปบ่ปิ่นค่ะ ไม่มีสูตรร้านไปไม่เป็นเลยนะคะมันใช้มันใช้ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเอาของหลานนะคะ มารอนะคะเอามาดูพวกนี้กันก่อนนะคะ ให้ดูคร่าวๆนะคะ ของหลานมาตอนไหนก็เดี๋ยวรีบลงให้นะคะ ทุกคนเนาะของหลานมาตอนไหนก็รีบลงให้นะคะ มาดูนะคะ ชุดจับสี่ตัวงวดก่อนแตกสี่ตัวตรงนะคะ จับสี่ตัวชุดเต็มนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ หลักโลหลักพันนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลักหน่วยเอ้ยหลักร้อยนะคะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สิบบนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ หน่วยบนนะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองหวยบ่แม่นหนึ่งมันสิมาอีหลีเบิ่นบ่แม่นหนึ่งมันสิมาบ่ค่ะ สวยอยู่เด้นี่งวดก่อนนี่แตกสี่ตัวตรงนะคะ มาดูนะคะ แอดจับชุดนี้นะคะ ได้แบบไหนอะไรยังไงนะคะ แอดจับได้ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ดนะคะหนึ่ง เก้า สอง แปดนะคะสอง ศูนย์ สาม เก้านะคะสาม หนึ่ง สี่ ศูนย์นะคะสี่ สอง ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า สาม หก สองค่ะทุกคนห้า สาม หก สองนะคะ จับได้แบบนี้นะคะ ชุดสี่ตัวอาแคปเลยนะคะ เน้นอะไรก็ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เน้นสามตัวนะคะ ยังไม่ได้เน้นสามตัวสิมาเน้นสี่ตัวเลยจะไหนก็จับเราก็ต้องหาจับนะคะ แอดใช้สูตรหลานใช้ทั้งตัวเด่นนะคะ ใช้ทั้งใช้ตัวเด่นบนนางนะคะ มาตัดนะคะสำคัญเลยนะคะ พอเด่นพอสูตรนางไม่มามันก็หยุดจึ๊กเลยนะคะ แล้วก็ใช้หลักร้อยนางมาตัดด้วยนะคะ และใช้หลักร้อยนางด้วยนะคะ ก็เลยไอ้นี่เนาะเดี๋ยวรอของนางมาเดี๋ยวรีบแอดรีบลงให้นะคะ เอานี่นะคะ เอามาดูเด่นแอดนะคะ <laughs> ไปบ่ได้เลยข่อยอาเด่นสิบนะคะหลักสิบหลักหน่วยล่างนะคะ ให้ไปที่แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะเอ่อสิบบนนะคะสิบหน่วยบนนะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่งนะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ นี่นะคะ เด่นบนแอดรอเด่นบนหลานนะคะ มาปะทะกันนะคะปะทะกันจะเข้าตัวไหนนะคะปะทะรอรอสูตรล้านมาปะทะค่ะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ รอสูตรล้านมาปะทะกับสูตรแอดงวดก่อนนี้สาม หกเข้าไปที่สามนะคะ บนหกก็ลงล่างนะคะหกก็ลงล่างแต่ว่าล่างนี่หลุดนะคะ ล่างสูตรล้านหลุดนะคะนางสีมาเวอร์ซันได้ต้องต้องรอดูนะคะ นี่แหละค่ะแอดก็รีบทำคลิปให้ เอฟ ซี นะคะ โอ้ยไม่เกินนะนี่หรอกมาตอนเช้านั่นเลยค่ะ สงสัยแอดเดาเอานะคะ น่าจะส่งมาพร้อมฮานอยนะคะฮานอยโอ้ถ้ามาพร้อมฮานอยก็ประมาณตีสามพุ่นละค่ะ <laughs> มันมันเป็นตะแลดแต่แต่อยู่ประจักค่ะ เอามาดูนะคะ ดับนะคะ นี่นะคะ ดับนะคะ ทุกคนดับนะคะ รวมดับของเรานะคะ รัฐบาลไทยดับก็เอาอยู่หมดนะคะเอามาดูนะคะ รวมดับนะคะ รวมดับของเรานะคะ วันพุธนะคะที่สองนะคะ เดือนเจ็ดเนาะดับหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะสี่ ห้า หกนะคะสี่ ห้า ห้า สี่ สี่ หก หก สี่ ห้า หก หก ห้านะคะเอ่อหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ คือสาม สี่ ห้านะคะสาม สี่ สี่ สามนะคะห้า สี่ สี่ ห้านะคะสาม ห้า ห้า สามนะคะ ทุกคน เอาไปจัดเลยนะคะ เอาไปจัดค่ะทุกคนเนาะ อ่ารวมดับปักหลักนะคะ ดับหลักร้อยนะคะเก้าหกดับสิบบนนะคะเก้าศูนย์ดับหน่วยบนนะคะเจ็ดหกนะคะเจ็ดหกนะคะ ดับหน่วยบนนะคะ ทุกคนดับสิบล่างนะคะสามนะคะ ของสูตร เอฟ ซี นะคะ ดับสิบล่างแอดนี่แปดนะคะไว้ระวังในเด้อระวังสามช่วงนี้สามมันก็กำลังจะเดินนะคะ มันกำลังเดินระวังสามหลุดนะคะ ระวังสามหลุดนะคะ ส่วนตัวแอดไม่ค่อยสนดับนะคะ อันนี้ก็เอาแคปค่ะรอรอสูตรเจ้าแม่มาตัดนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ยังยังไปไม่เป็นค่ะยังไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องรอสูตรร้านมาตัดก่อนนะคะอาแคปเลยนะคะสำหรับเลขดับนะคะ แอดก็จะไปเติมพลังก่อนนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เน้นระย้ำเด้อค่ะ สูตรร้านนะคะ เดี๋ยวมีมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวแอดมาตอบนะคะ ไปเติมพลังก่อนนะคะ สูตรไหนที่ไม่ได้ลงก็ขออภัยเลยนะคะ ไม่ได้ลงเนาะสูตรไหนไม่ได้ลงนะคะ นี่แหละค่ะ วันที่รัฐบาลไทยออกนะคะ อาการก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ตาจะปิดแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้เก่งหวยทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะทุกคน ขนาดเก่งทั้งคืนนี่นี่ ถึกบ่ ถึกกินว่าติ เอานี่นะคะ อันนี้ก็ให้ดูอันนี้ก่อนนะ อ่าดูล่างไปก่อนนะคะ ดูล่างเนาะนี่หลักร้อยนะคะ นี่หลักร้อยแอดเอหลักไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวรอหลักร้อยล้านมาตัดเนาะเดี๋ยวรอหลักร้อยล้านมาตัดค่ะทุกคน นี่เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ อาจารย์ปัญญาก็ให้ดูแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดี ขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องหรือว่ามอบนามอบน้ำใจนะคะ ให้อาจารย์ปัญญาหรือให้หลานนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะค่าน้ำชงน้ำชาเนาะขอให้อาจารย์แตกสามตัวนะคะหมานเฮงปังกันไหมเนาะนะคะ ใครได้ดีใจด้วยนะคะ ขอให้แตกอีกนะคะ เราก็แตกกันจึ้งมากเลยนะคะสี่ตัวสี่ตัวตรงหกตัวตรงนะคะสามตัว ตรงนะคะ บนแล้วก็ล่างก็ตรงๆอีกนะคะ ก็ขอให้แตกแบบวันจันทร์นะคะโอ้แตกแบบนั้นน่ะสนุกค่ะทุกคนว้ายกรีดจนเจ็บคอกรีดหลายๆเป็นจังไดรัฐบาลไทยโอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สู้ๆปังกันนะคะ วันพุธนี้ปังกันเฮโยกช่องนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีสวัสดีจ้า